เอาละครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ ก็ จะมา Review ตัว VG G TD10 นะฮะก็ Shadow นั่นเอง ช้าไปนานเลย มันออกมานานแล้ว แต่ดันออกมาช่วงสอบไง คนก็ต้องรอไปนะ มันก็ต้องอ่านหนังสือ ก็ราคาก็เท่าที่เห็นนะฮะ 1,250 บาทนั่นเอง เอาละ แกะเลยแล้วกัน โอเค โอ้โห โดนกล้องเต็มๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Lucky Card นะฮะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ สามารถเข้าไปดูกันได้ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ป่วยด้วย นี่ก็ Review พร้อมกับ Neo กับ Royal นะครับเนี่ย ก็มาดูตรงนี้กันก่อนแล้วกัน มี โปรโมเป็น อันใหม่เหรอ ไม่รู้อ่ะ3ใบ แล้วก็มีลูอาร์ไม่ใช่ มัน ลูอาร์ตถูกละ คนใช้นี่ชื่ออะไรนะแป๊บหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ คาซึมะโอเค โอเค ก็ข้างตามข้างกล่องนะจะมีกล่อง sleeve clan card แล้วก็ power counter นะ แล้วก็มีกล่องนั่นเองก็คือตัวกล่องนี้เลย เปิดดูกันดีกว่า เมมจะเต็มอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะครั้งนี้ให้มาอยู่ด้านหน้าเลย ก็เป็นรูปชินโดกับคาซึมะนะฮะ โอเค ก็ทีมใหม่ ของภาค Next นะฮะ ดูที่กล่องก่อนมา กล่องก็เป็นรูปของคาซึมะเลยโหอย่างเท่ กลับมาเป็นมังกรกับ พ่อมดละ สุดยอด เราจะเรียกว่าเป็น Shadow Paladin ต่อไปดีไหม มันไม่ใช่ Paladin แล้วไง โอ้โห สีโทนมืดนี่สุดยอดจริงๆ เท่จริง โอ้ promo รู้สึกจะ reprint นะฮะ แต่ที่เหลือไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ playmat กันดีกว่า น่าจะ reprint ไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่อยากแกะฮะ จะเท่ไปไหนเนี่ย Shadow ทำเอาอยากเล่นเลยนะ แต่ถ้ากลับไปเล่นนี่ คงจะหมดตัว คอนเซปต์ของ deck นี้นะฮะ ก็มี keyword คำว่า Ritual นั่นเอง ซึ่ง Ritual แปลว่าพิธีกรรมนะฮะ มี text บอกว่าพวก text Ritual ก็คือ การเอาถ้าในหลุมมีเกรด1 3ใบขึ้นไป จะเกิด Ritual นะฮะ เอาละเรามาดู deck กันเลยดีกว่า ไม่สิ มันมีการ์ดข้างหลัง ไม่มีแต้มฮะ ชึบ Counter Power กับ Can Card มาดูที่ดูอาร์ตกันก่อนนะ อันนี้ต้องแปลทั้ง deck เลย ไม่มี reprint Ritual 3 text บนนะฮะ ก็คือ แล้วก็ เอา normal unit หู ไม่มี G break ด้วยฮะ ค่าคอร์สคือเอา normal unit จากในหลุม 2 ใบ กับใต้ deck เรียงยังไงก็ได้ เมื่อเริ่มต้น ride phase สามารถจ่ายคอร์สได้ถ้าทำ จนจบ turn คุณสามารถ stride ได้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส เป็นไง สุดยอด ก็คือ เราสามารถ ride ถ้าในหลุมเรามี เกรด1 3ใบ เราสามารถ stride ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทิ้งมือนะฮะ เก่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็มี auto Vanguard counter blast 1เลือก rear guard 1ใบ retire ก็ เมื่อ stride นะฮะ สามารถจ่าย cost ได้ ถ้าทำ search deck หาเกรด1 2ใบ หรือต่ำกว่าลงมาที่ rear guard แบบแยกนะฮะ หลังจากนั้นสับ deck ก็คือกิน1ลง2คุ้มค่า น่าเล่น เขาเป็นฟอยหนึ่งไม่ฟอยหนึ่งนะฮะ แป๊บนึง โอเค มาต่อกัน ต่อไปนะฮะ ก็เป็นตัว stride นะฮะ เทคบอกว่าเป็น act นะฮะ ก็คือสามารถทำใน main phase ได้ retire rear guard หนึ่งใบ โอเค ค่า cost นะฮะ ให้เลือก rear guard ของเราหนึ่งใบแล้ว retire หลังจากนั้นใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะฮะ แล้วก็ให้อีกฝ่ายเลือกการ์ดสองใบ rear guard สองใบ แล้ว retire ถ้าไม่ทำ ไม่ต้องบอกว่า ถ้าอีกฝ่ายไม่สามารถ retire สองใบได้ ให้เลือก unit ของเราสามใบ ที่อยู่ช่องหน้า ก็สามารถมี van แล้วก็ rear สองข้างนะ ได้พลังบวก4,000จนจบ turn อ๋อ เทคไว้ให้อีกฝ่ายเลือกว่าจะให้อีกฝ่ายได้เปรียบหรือว่าเราจะเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ย ยอมเสียหรือให้เขาได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะให้เขาได้ดีกว่านะ ต่อไปเป็นเกรด3เปิดผิดตัว Ritual 3เมื่อตัวนี้โจมตี Vanguard ถ้าได้รับ boost ตัวนี้พลังบวก 3,000 จนจบการต่อสู้นั้น ไม่ใช่จนจบ turn นะ จนจบการต่อสู้นั้น ต้องตี van ด้วย แล้วได้รับ boost ด้วย ไม่ใส่แน่นอน ความน่าเล่น deck นี้นี่ผมบอกเลยว่าระดับสูง ต่อไปเป็นตัวนี้มี G b 1นะ เทคข้างบนมี2เทคเลยเหรอ เมื่อตัวนี้โจมตี Vanguard ตัวนี้ได้บวกพลัง 4,000 จนจบ battle แล้วก็มี Ritual 3 เป็น text act สามารถใช้ตอน main phase เลือก rear guard 1ใบแล้วก็ retire นะฮะ หลังจากนั้นตัวนี้พลังบวก 4,000 จนจบ turn ก็บวก4บวก3บวก4 2ทีก็เป็น7 8,000 ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ deck นี้เก่งเกรด3นี่ใส่แค่ลูอาร์4ใบพอ ที่เหลือเกรด1เกรดอะไรหมด อันนี้พูดเล่นนะฮะ แล้วแต่คนจัด โอ้ย แป๊บนึงฮะ โอเค มาต่อกัน ตัวนี้ก็วานิลาตียืนหมื่นนะฮะ เกรด2 2ใบนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ โอ้ น่ารักดี มีเทคบอกว่า ให้เอาทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือนะ เป็น text auto เมื่อตัวนี้ลงมาที่ช่อง rear guard ถ้าจำนวน rear guard ของเรามากกว่า หรือเท่ากับจำนวน rear guard ของอีกฝ่าย สามารถจ่าย cost ได้ ถ้าทำจั่วการ์ด วิธีจ่ายคอคือทิ้งมือหนึ่งใบนะ ก็เอาไว้เพิ่มเกรดหนึ่งในหลุมก็ถือว่าโอเคนะ ให้เกิด ritual นั่นเองโหต่อไปฟอยด้วย ไหนทำอะไรได้เดียฟออยากอ่านชื่อ G break 1เป็น text act แล้วก็ once per turn นะฮะ สีม่วงๆตรงนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn Soul Blast 1เลือก rear guard ใบอื่นที่อยู่คอลัมน์เดียวกับใบนี้ retire จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ฮะ ค่าหนึ่งเพื่อจั่วหนึ่งหู เออ น่าสนใจ text ritual 3เมื่อตัวนี้โจมตี Vanguard พลังบวก 2,000 จนจบ battle ทำไมดูไม่เก่งเลย เทคนี้ อันนี้ตัว intercept มือนะฮะ แต่เท่เท่เท่จริงๆโอเค แป๊บหนึ่ง โอ้ย เมื่อเช้ายังไม่ป่วยเลยเนี่ย เพิ่งมาป่วยตอนนี้ Ritual 3นะฮะ เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard จาก deck ตัวนี้ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบ turn คือลงจาก deck ได้บวก 2,000 จบ turn โอ้ ก็ยิง 9,000 G break 1เมื่อเป็น rear counter blast 1เป็น text auto เหมือนกันนะ counter blast 1เลือก rear guard ใบอื่นที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้ แล้ว retire เมื่อจบ battle ที่ตัวนี้ boost เราสามารถจ่าย cost ได้ถ้าทำจั่วหนึ่ง ว้าว ค่าหนึ่งเพื่อจั่วหนึ่ง อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ <coughs> ต่อไปนะฮะ แมว คิลเลอร์มิว G break 1เป็น text auto rear guard เมื่อตัวนี้ boost สามารถทำให้ unit ตัวที่ถูก boost ได้รับพลังบวก 4,000 จนจบ battle ได้ ถ้าทำ retire ตัวนี้เมื่อจบ battle ก็คือใช้เสร็จแล้วมันจะตาย ก็คือทำให้มีเกรดหนึ่งในหลุม ก็ดูดี แต่มันข้อเสียมันคือจนจบ battle นะฮะ ถ้ามันบอกว่าบวกจนจบ turn จะดีกว่านี้ โอ้ย ต่อไป Ritual 3แล้วก็ เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard เลือก unit 1ใบ พลังบวก 3,000 ก็ลงมาชี้หนึ่งตัวบวก 3,000 ก็โอเคอ่ะ ไม่แย่ PG PGTD นะเป็น PG ไม่มีเทค ต่อไปเป็นตัวเริ่ม ของลูอาร์ตแล้ว มี Forerunner แล้วก็ G break 1เป็น text auto เมื่อตัวนี้ถูก retire จาก rear guard เพื่อจ่ายเป็น cost สำหรับการ์ดของเรา สามารถ counter blast 1แล้วเอาตัวเนี้ยเข้า soul แทน เป็นการจ่าย cost ถ้าทำ เลือก Unit หนึ่งใบ ได้พลังบวก5,000จนจบ turn ก็คือแทนที่จะโดนกินก็กลายเป็นหนีเข้า soul แทน ก็โอเค คีนะฮะ ไม่มี text Draw ไม่มี text Stand ไม่มี text Heal ไม่มี text แล้วก็เช่นเคยนะฮะ นกคู่ตัวเดิมมะเนี่ย Draw Trigger ยัสโซบวก3,000นั่นเอง สำหรับ deck นี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับก็ สามารถถ้าชอบก็กดไลค์และ Subscribe เอาไว้นะฮะ ก็จะมีคลิปลงนานๆทีนะฮะ ก็การ์ดออกก็เอามาลงนะฮะ แล้วแต่ด้วยว่าจะได้มาตอนไหน ก็ไม่ต้องเร่งนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็สวัสดีลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ